พยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตสภาพฟ้าฝนของภาคอีสานกันเลยจ้ามื้อนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าในส่วนของภาคอีสานของเฮาจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าจ้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันหนึ่งในช่วงวันที่ หกถึงแปด มกราคม หกหก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ใกล้เกาะบอร์เนียวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้ปลายแหลมญวนส่งผลทำให้ภาคอีสานจะมีฝนบางแห่งบางพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ออกมากี้กะจะเช็คให้อีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนไปละจ้าบ๊ายบาย